สวัสดีค่ะทุกคน คดีของวันนี้เกิดขึ้นในวันแม่ในปี สองพันยี่สิบ ที่แมนเชสเตอร์ในประเทศอังกฤษ คดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็ก คดีนี้เป็นคดีที่สร้างความสะเทือนใจให้ผู้คนในประเทศอังกฤษอีกหนึ่งคดี คดีนี้เกิดขึ้นที่เมืองโบตันในแมนเชสเตอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ในวันนี้ครอบครัวของเอมิลี่โจน พวกเขาเตรียมฉลองวันแม่กัน เอมิลี่โจน เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ เธอตื่นมาและเธอรอคอยที่จะใช้เวลากับแม่ของเธอ แม่ของเอมิลี่เธอชื่อซาร่า วันแม่ของทุกปีเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเอมิลี่ ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ เอมิลี่และพ่อของเธอพากันออกไปเดินเล่นและขี่สกูตเตอร์ด้วยกันที่สวนสาธารณะ ขณะที่พ่อลูกอยู่ในสวนสาธารณะ ทันใดนั้น เอมิลี่เธอก็แสดงสีหน้าดีใจ เอมิลี่เธอมองเห็นแม่ของเธอ ซาร่าเธอกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ในสวนสาธารณะนั้น เอมิลี่มองหน้าพ่อของเธอ แล้วเธอหันไปบอกพ่อว่าพ่อพ่อฉันอยากไปหาแม่แล้ว หลังจากนั้นเอมิลี่รีบขี่สกูตเตอร์ออกไปหาแม่ของเธอทันที เธอขี่สกูตเตอร์ไปและตะโกนเรียกชื่อแม่ของเธอไปด้วย และในขณะที่เอมิลี่กำลังขี่สกูตเตอร์ไปหาแม่ของเธออยู่นั้น มีผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะนั้น หญิงแปลกหน้าคนนั้น เธอจ้องมองมาที่เอมิลี่ ขณะที่เอมิลี่กำลังจะขี่สกูตเตอร์ผ่านไป ผู้หญิงคนนั้นก็ยืนขึ้น เธอคว้าตัวเอมิลี่ไว้ เธอดึงเอมิลี่ลงจากสกูตเตอร์ จากนั้นเธอได้กระชากศีรษะของเอมิลี่ไปข้างหลัง อย่างรวดเร็ว เธอได้หยิบมีดขึ้นมาปาดคอเอมิลี่ทันที พ่อของเอมิลี่นั้นเขาเห็นทุกอย่าง แต่ในตอนแรกนั้น เขาไม่รู้ถึงสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังทำ เขาคิดว่าเอมิลี่ลูกสาวของเขานั้น เธอตกลงมาจากสกูตเตอร์ของเธอ และผู้หญิงคนที่นั่งบนม้านั่งนั้น เธอก็เข้าไปช่วยจับเอมิลี่ไม่ให้เธอล้ม เขาไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น จนเขาได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชายคนนั้นพยายามตะโกนบอกสิ่งที่ผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นทำ เขารีบวิ่งไปหาลูกสาวของเขาทันที แต่เอมิลี่เธอเสียเลือดจำนวนมาก พ่อของเอมิลี่อุ้มร่างของเธอไว้ และในขณะนั้นมีคนมาวิ่งอยู่ในสวนนั้นสองคนกำลังวิ่งผ่านมา ชายทั้งสองคนรีบเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงทันที ชายคนแรกเขารีบถอดเสื้อยืดของเขา เพื่อพยายามกดห้ามเลือดที่ไหลทะลักออกมาจากคอของเด็ก ขณะที่อีกคนเขาช่วยทำ ซี พี อาร์ ผู้หญิงแปลกหน้าที่ทำร้ายเอมิลี่ เธอได้พยายามวิ่งหนีจากที่เกิดเหตุ แต่โชคดีที่ประชาชนที่อยู่ในสวนคนอื่นๆ เห็นสิ่งที่เธอทำ พวกเขาช่วยกันล้อมจับเธอ ได้เกิดการต่อสู้กัน ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะฉุดเธอ แล้วเขาจับเธอทุ่มลงกับพื้น พวกเขาช่วยกันจับฆาตกรหญิงรายนี้ไว้ได้ ก่อนที่เธอจะหลบหนีไปได้ไกล แต่แม่ของเอมิลี่เธอวิ่งเข้ามากอดลูกสาวของเธอ แต่เมื่อซาร่าได้เห็นอาการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสของเอมิลี่ลูกสาว เธอร้องไห้และเธอพูดอ้อนวอนให้ลูกสาวอยู่กับเธอ เอมิลี่อยู่กับแม่นะลูก แม่รักลูกนะ อยู่กับแม่นะ ได้โปรดคนดี ด้านเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน พวกเขามาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว และเอมิลี่เธอถูกนำส่งโรงพยาบาลโดยเฮลิคอปเตอร์อย่างเร่งด่วน เมื่อเอมิลี่ไปถึงโรงพยาบาล ทีมแพทย์ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยชีวิตเด็กหญิงเอมิลี่ แต่น่าเสียดายเธอเสียเลือดมาก และบาดแผลเธอฉกรรจ์ เอมิลี่ได้เสียชีวิตลงในเวลาบ่ายสามโมงของวันนั้น โดยมีแม่และพ่อที่รักเธอคอยอยู่เคียงข้างเธอตลอด ทางด้านฆาตกรหญิงที่ถูกจับกุมได้จากการสอบสวนในภายหลังทำให้ทราบว่าเธอชื่อ แอลเทียนา สแกนเนอร์ เธอเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบ ปี เธอเกิดในแอลเบเนีย และเธอเป็นผู้อพยพจากแอลเบเนีย เธออพยพลี้ภัยเข้ามาอยู่ในประเทศอังกฤษในปี สองพันสิบสี่ เธอไม่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเหยื่อ เธอไม่ได้รู้จักพวกเขา พวกเขาเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน การก่ออาชญากรรมนี้เป็นการก่ออาชญากรรมแบบสุ่ม คือใครก็ได้ แอลเทียนาฆาตกรรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เธอออกจากที่พักในวันนั้น เธอแวะซื้อมีดด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ว่าจะฆ่าคน ใครก็ได้ ทันใดนั้น เอมิลี่เด็กน้อยผู้น่าสงสาร เธอได้ขี่สกูตเตอร์ผ่านมา นั่นทำให้เกิดคดีฆาตกรรมนี้ขึ้น จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังของแอลเทียนา เธอมีประวัติใช้ความรุนแรง และเธอมีอารมณ์เกรี้ยวกราด เธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทประเภทหวาดระแวงในปี สองพันสิบห้า ภายหลังจากที่เธอได้อพยพลี้ภัยเข้ามาอยู่ในประเทศอังกฤษได้เพียงหนึ่งปี แอลเทียนาต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช และเธอเคยใช้อาวุธขู่ทำร้ายเพื่อนบ้านมาก่อน ในปี สองพันสิบเจ็ด เธอเคยได้รับยารักษาโรคจิต ภายหลังจากที่แม่ของเธอจับได้ว่าเธอพยายามฆ่าตัวตาย และแม่ของเธอพยายามจะหยุดเธอไม่ให้เธอฆ่าตัวตาย แต่แอลเทียนาเธอได้ต่อสู้กับแม่ของเธอ และเธอได้แทงแม่ของตัวเอง และเธอได้ใช้มีดขู่น้องสาว เมื่อน้องสาวพยายามเข้ามาช่วยเหลือแม่ ทางครอบครัวของแอลเทียนาจึงจับเธอขังไว้ในห้องของเธอโดยปิดประตูล็อกไว้ ภายหลังเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นบ้านของเธอ หลังจากที่เธอก่อเหตุฆาตกรรม เจ้าหน้าที่ตรวจพบยาระงับอาการทางจิต แต่ยาพวกนั้นไม่ได้ถูกใช้มาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งนี่หมายความว่าแอลเทียนาเธอจงใจหยุดกินยาเพื่อระงับอาการทางจิตของเธอ และเธอได้สารภาพกับเจ้าหน้าที่พยาบาลจิตเวชคนหนึ่งว่า เธอรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร ฉันฆ่าใครฉันรู้ดี และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นั่น ฉันได้คิดได้ไตร่ตรองสิ่งนี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ฉันนั่งรอเหยื่อที่สวนสาธารณะ ฉันเลือกเหยื่อของฉัน ฉันฆ่าคนบางคน และฉันต้องหนี หลังพูดจบ แอลเทียนาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด การพิจารณาคดีได้เริ่มขึ้นอย่างเคร่งเครียด เมื่อฆาตกรสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า เขาหรือเธอเป็นโรคจิต ฆาตกรโรคจิตพวกนี้จะไม่ต้องติดคุก แต่พวกเขาต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตในโรงพยาบาลที่มีความเข้มงวด แต่ในคดีนี้แอลเทียนาถูกตัดสินจำคุก สิบ ปี แปด เดือน และเธอต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตควบคู่ไปด้วย ถ้าครบกำหนดติดคุก แล้วอาการทางจิตของแอลเทียนาไม่ดีขึ้น เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ให้เธอติดคุกต่อไปได้ แต่ทางพ่อแม่ของเอมิลี่พวกเขาไม่พอใจคำตัดสินนี้ พวกเขาต้องการให้ฆาตกรเธอติดคุกตลอดชีวิต และทางโรงเรียนของเอมิลี่ได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เอมิลี่เธอเป็นเด็กที่สดใสสนุกสนานและเธอเป็นกันเอง เธอเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน เธอมีความคิดสร้างสรรค์และเธอชอบวาดรูป เธอเป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้น เธอชอบพูดกับครูของเธอว่าเธอทำงานเสร็จก่อนเพื่อนคนอื่นนะ คดีของเอมิลี่นี้ ผู้คนในชุมชนได้ร่วมบริจาคเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์เพื่อสร้างสวนอนุสรณ์ในชื่อของเอมิลี่ พ่อของเอมิลี่ได้กล่าวว่าเอมิลี่เป็นสาวน้อยที่สดใสร่าเริง เหตุผลที่พวกเขาตื่นขึ้นทุกเช้า เพื่อจะได้พบลูกสาวที่ร่าเริงและแสนสวยของพวกเขา เอมิลี่เธอเป็นเด็กที่เต็มไปด้วยพลัง และฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กไร้เดียงสาที่เล่นอยู่ในสวนสาธารณะ เธอจึงถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและรุนแรงขนาดนี้ ผู้อพยพและผู้ลี้ภัยมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่อาชญากรรมที่ผู้ขอลี้ภัยเหล่านี้ก่อ จะเป็นคดีโหดเหี้ยมและร้ายแรงเกือบทั้งสิ้น ประเทศอังกฤษได้ออกจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เรียบร้อยแล้ว ก่อนออกจาก อี ยู นั้น ประเทศอังกฤษต้องแบกรับผู้อพยพเข้าประเทศและเสียค่าใช้จ่ายมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านปอนด์ต่อปี การแบกรับผู้อพยพเหล่านี้ใช้เงินภาษีของประชาชนที่รัฐบาลอังกฤษเก็บภาษีของประชาชนอย่างโหด ผู้อพยพเหล่านี้เมื่อเข้ามาในประเทศอังกฤษ พวกเขาจะมีบ้านให้อยู่ฟรี และมีเงินเดือนให้ใช้ทุกเดือน และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ประชาชนชาวอังกฤษลงมติออกจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นี่คือทั้งหมดของคดีนี้ แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไปจงอย่าประมาทกับชีวิต ถ้ายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง